รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด วันนี้เสนอเรื่อง กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ชี้แจงกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลการเสียชีวิตของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม เดือนละ หกร้อย ราย จากการเป็นตัวอย่างฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ไม่เป็นความจริง ยืนยันเป็นข่าวปลอม เผย การเสียชีวิตส่วนใหญ่เกิดจากการเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัว โรคชรา หรืออุบัติเหตุ จากกรณีมีการแชร์ข้อมูลผ่านสื่อโซเชียล โดยมีการกล่าวอ้างว่ามีอสม เสียชีวิตจากการเป็นตัวอย่างฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เดือนละ หกร้อย รายนั้น สบส ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พบว่า พบว่าข้อมูลที่แชร์กันผ่านสื่อโซเชียลเป็นข่าวปลอม โดยข้อมูลจากสมาคมฌาปนกิจ อาสาสมัครสาธารณสุขแห่งประเทศไทย ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีสมาชิกอสม เสียชีวิตเป็นจำนวน หกร้อย ราย โดยส่วนใหญ่เกิดจากการเจ็บป่วยด้วยโรคประจำตัว หรือโรคชรา และอุบัติเหตุเป็นต้น กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจึงขอความร่วมมือให้ผู้ที่พบเห็นข้อมูลข้างต้นไม่ส่งต่อข้อความดังกล่าว และกดรายงานโพสต์เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดต่อประชาชนในวงกว้าง ซึ่งขอชี้แจงว่า อสม เป็นกลุ่มจิตอาสาสาธารณสุข มีบทบาทในฐานะผู้นำการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมสุขภาพอนามัย ส่งเสริมสุขภาพ การเฝ้าระวังและป้องกันโรคในชุมชนทั้งในภาวะปกติและภาวะฉุกเฉิน มิได้มีบทบาทในการเป็นกลุ่มทดลองหรืออาสาสมัครในการทดสอบวัคซีนแต่อย่างใด ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ โทรสายด่วนกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ หนึ่งสี่สองหก